สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงล่างตรงนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกาถึงวันที่ 10 พฤศจิกา 10 พฤศจิกายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์กลับมากับซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตากันต่อนะครับ ชนี้เป็นด้านของผู้ช่วยเหลือหรือภพสุภะนะครับในดวงชะตาของคนพิจิก เรามาดูกันเลยนะครับในคลิปนี้ราศีพิจิกลัคนาพิจิกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพิจิกตรงนี้ ก่อนอื่น ผมได้เกริ่นไปอีกช่องหนึ่งแล้วนะครับ ว่า เราจะไม่ได้เน้นในการพูดถึงภพสุภะปกตินะครับ เพราะว่าเราเคยพูดไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ตั้งกับภพสุภะก่อนนิดหนึ่งนะครับ นับจากราศีพิจิกเนี่ยไปทั้งหมด 9 ราศีนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่นับให้ดูนะ เพราะมันเสียเวลาดูที่ปลายปากกาเอานะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ราศีเกิดลัคนากำเนิด ยาวจะมาถึง นี่ดาวจันทร์นะครับ ราศีกรกฎภพสุภะเห็นไหมครับ ดาวเจริญหรือเรียกว่าดาวเกษตรนั่นเองนะครับ คือภพสุภะเป็นดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์ดวงนี้เป็นดาวที่มีเจ้าเรือนเดี่ยวนะครับ และเป็นบริวารของโลกที่เป็นดาวดวงเล็กๆ แต่อยู่ใกล้กับโลกมากที่สุดจึงมีอิทธิพลสูงกว่าเพื่อนนะครับ ดาวจันทร์เนี่ยสามารถควบคุมน้ำทั้งโลกและรวมถึง น้ำในร่างกายของมนุษย์ด้วย ก็คือจิตใจ มันคือสร้างแรงปั่นป่วนแรง โน้มเอียงชะตาความฝันการจินตนาการนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์นะครับ เพราะว่าน้ำในร่างกายเนี่ยมันแสดงถึงอารมณ์ คือพูดง่ายๆว่าในทางไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีก็จะพูดว่าถ้วยเนี่ยมันคืออารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์นะครับ มันก่อเกิดคลื่นแห่งอารมณ์นะครับคลื่นแห่งการกระทำที่เป็นจิตวิญญาณข้างในก็คือดาวจันทร์เรียกว่าจิต ดวงจิตของมนุษย์คือเหมือนจิตใจอะนะครับ ก็คือดาวจันทร์ แต่พอมันเป็นภพสุภะเนี่ย ผมจะไม่พูดอธิบายเรื่องการผู้ช่วยเหลือปกตินะ เพราะเราเคยพูดไปแล้วนะครับ แต่ผมจะพูดในอีกแง่มุมหนึ่งให้พวกคุณเนี่ยเข้าใจกัน อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนพิจิกเนี่ยเกิดมามักจะมีปัญหา เพราะว่าตนุอริเห็นไหมครับ เกิดมามักมีปัญหา หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง และก็มักจะมีการขวางกั้นชีวิตเราอะอยู่บ่อยครั้ง มันเจออุปสรรคปัญหาเยอะแยะไปหมดในชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วว่าคุณจะชนะทุกคนได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องใช้ แปรเปลี่ยนดาวอังคารดาวประจำตัวเนี่ยให้เป็นพลังนะครับ ก็คือการ action ยิ่งขยันยิ่งได้รับผลดี แต่ต้องขยันถูกทิศถูกทางด้วยนะครับ เพราะขยันผิดที่พูดคล้ายๆกับอาจจะเป็นพาดพิงคล้ายๆกับพวกขายตรงเนาะว่าขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยก็จริงแต่ก็ไม่ใช่จริงทั้งหมดนะครับ แต่ก็จริง อย่าคิดว่าขยันเหมือนสมัยก่อนเขาชอบปลูกฝังหัวเราว่า เรียนสูงๆไว้นะลูกเดี๋ยวโตไปจะได้เป็นเจ้าคนนายคนเขาการเรียนเก่ง ก็คือการขยันเรียนการขยันเรียนเรียนเก่งเก่งเสร็จก็น่าจะได้งานดีๆแล้วก็ได้เป็น ร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองเป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็มีลูกน้องบริวารเยอะแยะมากมายเขาคิดอย่างนี้สมัยก่อนมันเป็นแบบนั้นเพราะอะไรรบก็คือนักรบคือขยันก็คือทำงานแบบแต่บางทีอ่ะเขาโฟกัสผิดนะครับโบราณเนี่ยเพราะว่าคนเรียนเยอะไม่ได้แปลว่าเก่ง ถูกปะเพราะบางคนเนี่ยมีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดเพราะใช้ไม่เป็น นะครับเพราะมันไม่มีประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์มันถึงจะสามารถแบบมีความรู้ด้วยแล้วดึงความรู้มาใช้ให้ถูกที่ถูกการถูกเวลาจึงหมายถึงประสบการณ์ดังนั้นประสบการณ์สำคัญกว่าความรู้นะครับความรู้เก็บสะสมจนเป็นประสบการณ์ดังนั้นประสบการณ์คือมันได้มาจากการลองผิดลองถูกนะครับอ๋อผิดรู้แล้วตรงนี้ผิดนะตรงนี้ถูกนะอะไรแบบเนี้ยนั่นคือเขาเรียกว่าประสบการณ์เนาะทีนี้ดาวจันทร์เนี่ยมันคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ขึ้นตรงอยู่กับภาวะอารมณ์นะครับ ความสุขความเจริญคือภพสุภะ มันคือ keyword สำคัญคือความสุขความเจริญเรียกว่าสุภมงคลเคยได้ยินใช่ไหมครับสุภมงคลคือความเป็นมงคลแปลว่าภพนี้มันเป็นภพแห่งความมงคลของชีวิตเราอะไรก็ได้ที่ดีทั้งหมดในชีวิตเราลงที่ภพนี้หมดเลยเรียกว่าภพสุภะนะครับ ความสุขความเจริญความงอกงามการเจริญรุ่งเรืองทุกคนอยากได้หมดใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ร่ำรวยนะร่ำรวยมันจะเป็นภพลาภะนะ สุภะนี้มันหมายถึงแค่ความสุขความเจริญนะครับการเจริญงอกงามการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์ สุภะเนี่ยแปลว่าผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์แต่ทีนี้ผมจะพูดอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่ได้แปลว่าคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ทั่วไปเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นราศีกรกฎเนาะแต่คราวนี้ผมจะมาพูดอีกแง่มุมหนึ่งที่ทุกคนไม่เคยพูดแล้วก็พวกคุณอาจจะยังละเลยจุดนี้ไปก็คือ ดาวจันทร์เราทำความเข้าใจกับดาวจันทร์ก่อนดาวจันทร์เนี่ยคือแสงสว่างในยามค่ำคืนถูกไหมครับ กลางวันคืออาทิตย์เป็นกัมมะแปลว่าความเป็นจริงของคนราศีพิจิกความเป็นจริงอยู่กับโลกอยู่กับปัจจุบันให้ดูที่อาทิตย์หรือการ คือเวลาแจ้งเวลาสว่าง แต่เวลามืดปุ๊บจะเป็นภพสุภะ ก็แปลว่าคุณดีทั้งกลางวันกลางคืนแหละแต่กลางคืนมักจะดีกว่ากลางวันเพราะว่าคนพิจิกชอบเก็บตัวชอบโลกส่วนตัวสูง กลางคืนเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วอ่ะฉันเป็นชีวิตของฉันได้ปกติสุขเดินออกไปไหนก็ไม่เจอคนหรือเจอคนน้อยมากเลยอ่ะก็นี่แหละคือที่ของฉันอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแนวๆนี้ดังนั้นคนพิจิกก็เหมือนกับเป็นเวลากลางคืนนะครับคือมันเป็นอะไรที่เป็นส่วนตัวมากกว่า private กว่าเนาะ ไม่เหมือนอาทิตย์จะเป็นพับลิกเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง พอดาวจันทร์เนี่ยผมอยากให้พวกคุณเนี่ยมองขึ้นไปเวลาเราท้อใจทุกข์ใจมีเรื่องเบื่อหน่ายมีเรื่องกังวลใจเนี่ยไปมองจันทร์ในยามค่ำคืน แต่ว่าต้องมองในยามจันทร์เปิดท้องฟ้าเปิดแล้วก็จันทร์มีกำลังเพราะว่ามันจะทำให้เราอะมีแรงบันดาลใจไอเดียความคิดบางทีมันฮิวใจได้ด้วยเพราะว่าคนพิจิกมักจะเจอปัญหาเยอะดังนั้นเนี่ยก็ใช้ดวงจันทร์เนี่ยเป็นสื่อในการเหมือนกับคลายเหงาคอยเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้ครับเพราะเขาบอกว่าดาวจันทร์เนี่ยคือเพื่อนระหว่างการเดินทางของคนสมัยก่อนเช่นเดินเรือเงี้ยเฮ้ยมีแต่ทะเลหมดเลยล้อมรอบทั้งหมด อะไรเงี้ยครับแล้วบางคนไปคนเดียวหรืออาจจะไปหลายคนแต่ก็คนอื่นก็หลับนอนหมดแล้วฉันนอนไม่หลับอ่ะก็มีจันทร์เนี่ยเป็นเพื่อนมองดวงจันทร์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเหมือนกับ มีแสงสว่างมันสว่างอะสว่างจนเราต้องมองมันอะนั่นแหละดังนั้นก็เหมือนเป็นเพื่อนนั่นแหละพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถ อยู่กับตรงนั้นได้คุณอาจจะลองไปใช้ดูลองไปทำดูนะครับแต่อย่าอยู่กับมันมากจนเกินไปเพราะมันจะเป็นการเสพติดการเสพติดทำให้เราอะต้องพึ่งมันตลอดเพราะกลางวันปุ๊บคิดไม่ออกบอกไม่ถูกพอกลางคืนปุ๊บเอาฟ้าปิดฝนตก ไม่ได้ไม่มีอ่ะเครียดไปใหญ่ดังนั้นอย่ายึดติดกับมันมากแล้วก็อย่าไปยึดติดกับมันเพราะมันจะฟุ้งมโนเกินไปเหมือนราศีนี้ราศีนี้เป็นราศีที่ แยกความจริงกับความคิดตัวเองไม่ออก เขาจะเชื่ออินมากๆอินจนเขาเป็นอีกคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเขาแล้วเขาก็จะเป็นคนนั้นได้สมบูรณ์แบบพอเป็นสมบูรณ์แบบปุ๊บมันเหมือนเป็นการหลอกลวงคนอื่นต่อไปอีก แต่เขาไม่ได้ตั้งใจหลอกลวงนะแต่เขาเชื่อในสิ่งที่เป็นดังนั้นเขาคือคนนี้เขามีอิทธิพลสูงในเรื่องของความ การถ่ายทอดอะไรบางอย่างเช่น นักแสดงเนี่ยเก่งกันทั้งนั้นเลย นะครับ คือจะเจ้าบทบาทมากๆสวมบทได้เป็นคนนั้นจนเราอินไปหมดเลยเวลาเราดูอะครับเนี่ยคือราศีมีนเป็นอย่างนี้มันเป็นราศีแห่งการที่แบบลึกซึ้งนะครับ ถามว่าพิจิกไม่ลึกซึ้งเหรอ ก็ลึกซึ้งแต่ไม่เท่าเพราะว่าเป็นราศีธาตุน้ำก็ลึกซึ้งเพราะเป็นราศีที่ ธาตุน้ำมันคือความลึกลับในทางฮวงจุ้ยแปลว่าลึกลับเพราะเป็นแทนด้วยสีดำสีดำหมายถึงอะไรทำไมเป็นธาตุน้ำสีดำน้ำไม่ใช่สีดำนะมันสีใสออกจะสีขาวก็ว่าไปอย่างไม่ใช่ครับ เขาเปรียบเทียบน้ำทะเลบนโลกใบนี้ ยิ่งลึกเท่าไหร่เรามองจากพื้นผิวน้ำมองลงไปครับมันจะเป็นสีดำนะครับยิ่งลึกแปลว่าสีดำสีที่มันฟ้าๆเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำทันทีถ้าเรามองแบบน้ำทะเลลึกๆแล้วมองแบบ เชิงมุมมองบางอย่างนะครับมันจะเห็นเป็นสีดำมันจะไม่ใช่สีฟ้าหรือสีใสๆอย่างที่เราเห็นสีใสคือมันอยู่ใกล้ๆกับตาเรามองเห็นพื้นผิวน้ำแต่ถ้าเรามองลึกลงไปอะครับ มันจะเป็นสีดำนะอันนี้ลองสังเกตดูดีๆยิ่งลึกยิ่งเข้ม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 จนสีดำถ้าสีดำแปลว่าลึกมากๆลองมาก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีฟ้าเข้มสีฟ้าเข้มสีฟ้า กลางสีฟ้าอ่อนจนไปถึงสีฟ้าครามเนาะอะไรแบบเนี้ยเราสังเกตดูดีๆนะครับธาตุน้ำจะเป็นแบบนี้พวกนี้คือเฉดสีธาตุน้ำทั้งหมดนะครับที่ผมบอกสีครามสีฟ้าสีน้ำเงินสีดำเนี่ยนะครับ นี่คือสีเนี่ยสีฟ้าบนพื้น background เนี่ยก็คือสีที่เป็นธาตุน้ำทั้งหมดนะครับ ทีนี้ ดาวจันทร์เนี่ยมันเลยให้แรงบันดาลใจเราบางอย่างเราลองคุยกับเขาดูไม่ได้หมายถึงคนบ้านะแบบไปคุยกับดาวไปคุยกับดวงจันทร์แล้วจะได้รู้เรื่องอะไรมันคือความฝัน ความฝันของมนุษย์เนี่ยก็เหมือนการเพ้อนั่นแหละครับแต่เราอย่าไปเพ้อจนแบบเป็นนิสัยเพราะไม่งั้นมันคือคนบ้าคนบ้าก็คือพูดกับตัวเองถูกไหมครับคิดเองเออเองอย่างเงี้ยแต่บางอย่างมันใช้แรงบันดาลใจที่เราต้องคุยกับตัวเองต้องคุยกับจิตตัวเองข้างใน บางคนบอกว่าอ่ะคุยกับตัวเองก็บ้าสิไม่ใช่ ไม่งั้นคุณจะรู้ได้ไงว่าตัวเองคิดอะไรอยู่เพราะบางทีเราไม่มีกระจกส่องตัวเองเข้าใจไหมครับเราจึงไม่สามารถรู้ว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรจริงๆรู้สึกยังไงจริงๆบางคนเนี่ยรักเขาก็บอกว่าไม่ฉันไม่ได้รักแต่ตามจริงอ่ะมันพฤติกรรมมันออกมันบอกเพราะคนอื่นเขามองเห็นแต่ตัวเราเนี่ยมองตัวเองไม่เห็นอย่างเงี้ยครับอะไรแบบนี้เข้าใจหรือยังอะไรแบบเนี้ยคือมีละครหลายเรื่องเขาก็บอกไว้ว่า ตัวละครเนี้ยหลงทางหรือยังไม่เข้าใจตัวตนที่แท้จริงอาจจะ innocent อะอะไรเงี้ยว่าแบบตัวเองรักเขาแล้วนะแต่ บอกว่าไม่ได้รักปากบอกไม่ได้รักแต่ว่าตามจริงอะใจมันรักไปแล้วอะเพราะว่าเขามองตัวเองไม่ออกเพราะมันไม่มีกระจกส่องคนเราอะมักจะมองไม่เห็นตัวเองอย่างบางคนเนี่ยคู่อะ เรามองว่าคู่ดีนักดีหนาแบบเขาแอบไปมีคนอื่นคนอื่นเตือนยังไงก็ไม่ฟังเอ้ยเธออย่ามายุให้ชาวบ้านเขาแตกคอกันอย่างนู้นอย่างนี้ฉันไม่เชื่อฉันเชื่อแฟนฉันมากกว่าอะไรเงี้ย คนอื่นเห็นมาหมดแต่ไอเราไม่เคยเห็นเราก็จะเข้าข้างแต่แฟนเราเพราะเราเชื่อมั่นในแฟนเรามากไงสุดท้ายก็โดนหลอกอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละก็คือพูดง่ายว่าเราไม่มีกระจกส่องตัวเองเราจึงไม่รู้ไงครับดาวจันทร์เนี่ยมันคือใจคุยกับตัวเองคุยกับจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรอกครับมันเป็นโลกอีกเสมือนจริงที่ใหญ่โตมากๆเขาบอกว่าจิตใต้สำนึกเนี่ย มันเป็นการเก็บ memory ของหลายๆชาติหลายๆภพเนี่ยไว้ในจิตใต้สำนึกเพราะจิตใต้สำนึกมันจะใหญ่กว่าจิตสำนึกเยอะมากจิตสำนึกคือจิตที่เราอ่ะรู้ทุกอย่างในความเป็นจริงแต่ว่าจิตใต้สำนึกคือสิ่งที่เราไม่รู้และเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงด้วยมันจะเก็บไปเรื่อยๆเก็บ memory ในชีวิตเขาบอกว่าก่อนตายมันจะชอบผุดขึ้นมาแล้วมันก็จะเรียงลำดับภาพเนี่ยนะครับของเราอ่ะคืออันนี้มันเป็นแค่ความเชื่อนะไม่รู้จริงไม่จริงเป็นจุดจิตสุดท้ายของเราจะเสียชีวิตเนี่ยเราจะชอบมองเห็นภาพทั้งหมดในชีวิตเนี่ยแบบรันเร็วมากในหัวสมองเนี่ยดังนั้นเนี่ยเขาจะบอกว่า จิตสุดท้ายของมนุษย์เนี่ย ให้ ส่งให้เราไปเกิดในชาติหน้าแต่จะเกิดเป็นอะไรในภพภูมิใน5ภูมิของหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับหรือเรียกว่าศาสนาพุทธเนี่ยจะมีอยู่5ก็คือเทวดามนุษย์ แล้วก็เปรต อสุรกายใต้พิภพก็คือพวกแบบ สัตว์นรกอะประมาณนั้นแล้วก็เป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับมีอยู่5ภูมิแล้วแต่ว่าเราจะไปเกิดภูมิไหนตามความ เขาเรียกว่าตามสิ่งที่เรากระทำมาก็คือความดีความเลวนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงต้องสะสมบุญและความดีไว้เยอะๆเพื่อเราจะได้ไปสู่คติภูมิที่ดีก็คือเทวดาหรือมนุษย์อีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเขาว่ายากนะ ส่วนมากจะไป3อย่างสุดท้ายมากกว่าที่จะไป2อย่างแรกแต่เขาบอกว่าไปที่ชอบที่ชอบนี่คือ2ภพภูมินี้เท่านั้นนะครับที่เราควรจะต้องไปนอกนั้นคือไม่ควรไปเพราะว่าแต่มันจะไปได้หรือเปล่าเนี่ยก็คือเราต้องพยายามฝึกจิตของเราเนี่ยให้เป็นสำนึกรู้ผมก็ยังยากเลยเพราะจิตผมฟุ้งซ่านมากคือเรารู้นะรู้ทุกอย่างแต่เรายังทำไม่ได้อันนี้คือพูดเลยว่ายังทำไม่ได้เพราะจิตคือเราเหมือนเป็นคนจิตไม่เข้มแข็งจิตมันแกว่งง่ายอ่ะจะบอกว่าไม่เข้มแข็งก็ไม่ใช่แต่มันจิตที่แบบมันแกว่ง อะไรประมาณนี้เราต้องพยายามฝึกจิตมากกว่านี้พยายามรวบรวมสมาธิให้มากกว่านี้เพราะเราอาจจะเป็นคนที่วอกแวกง่ายอะไรประมาณเนี้ย อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากพูดอีกแง่มุมหนึ่งให้พวกคุณดูว่าเนี่ย ถ้าอยากดีเนี่ยทำดาวจันทร์ให้ดีขึ้นคือใจเมื่อใจสู้อังคารมันจะทำเอง action จะตามมาอย่าลืมว่าจันทร์คือกาลกินีของอังคาร ดาวประจำตัวนะครับ เราฮิวใจให้ได้ก่อน พอใจเข้มแข็งปุ๊บมันจะมีกำลังทำทุกอย่างถูกไหมครับ เช่นเราตั้งเป้าว่าฉันอยากมีบ้าน10ล้านอ่ะเราก็จะขยันทำงานเพื่อให้ได้10ล้านอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนี้เข้าใจไหมดังนั้นเนี่ยเราต้องตั้งเป้าหมายในใจก่อนนะครับเราอยากเป็นอยากมีอยากได้อะไรเราตั้งเป้าหมายในใจแล้วเราก็ลงมือทำแล้วก็อดทนทำไปสุดท้ายเราก็จะได้ตามความหวังความฝันนั้นดังนั้นเนี่ย ผู้ช่วยเหลือของคุณที่แท้จริง ในกายวิภาคของตัวเราเนี่ยมันก็คือใจดังนั้นเนี่ยโฟกัสถ้าสมมติเราเลือกคนที่เป็นคือคนพิจิกอาจจะอาภัพผู้ช่วยเหลือด้วยไงดังนั้นเนี่ยมันแล้วแต่นะไม่ได้แปลว่าจะต้องอาภัพกันทุกคนแต่หมายความว่าต้องไปดูดาวจันทร์ในพื้นดวงชะตาว่ามันดีหรือมันร้ายถ้ามันร้ายแปลว่าอาภัพผู้ช่วยเหลือแต่ถ้ามันดีแล้วคนพิจิกมักจะเป็นปัญหากับแม่ซะประจำอ่ะกลายเป็นพระสุภาเสียไปละเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าตกลงยังไงแต่เอาเป็นว่าใครจันดียังมีผู้ช่วยเหลืออยู่แต่ใครที่ไม่มีอากพึ่งตัวเองดังนั้นไปคุยกับใจตัวเองนะ ไปฝึกตัวเองเนี่ยให้เข้มแข็งทางจิตใจซะก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะลงมือทำตามแล้วมันจะไปได้ตามดาวจันทร์ที่เข้มแข็งเองอังคารก็จะแข็งแรงตามไปด้วยเพราะอังคารที่เป็น กากินีกับจันทร์เนี่ยมันหมายความว่าไม่ได้เป็นการหักล้างกันสู้รบปรบมือกันจนเอาเป็นเอาตายแบบนั้นแต่มันหมายถึงคนพ้นแพ้สาวงามหมายความว่า ถ้าสาวยิ่งงามเท่าไหร่ก็ยิ่งน่าหลงไหลมากขึ้นเท่านั้นก็จะสร้างความหลงไหลให้กับอังคารอังคารก็จะลงมือทำเพื่อจะให้ได้ นางในฝันมาดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งเราก็จะกระทำตามจิตใจนั้นที่ตั้งเป้าหมายดังนั้นเราก็จะประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการเห็นหรือยังครับว่านี่คือการมองจากด้านใน inside ข้างในตัวเราอะนะครับเพื่อเป็นเรื่องของภพสุภะอีกรูปแบบหนึ่งที่ทุกคนไม่มีวันพูดถึงแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งคิดได้ในวันนี้เองนะครับก็เลยถ่ายทอดออกมาในรูปแบบนี้เพราะเราเคยพูดเรื่องของผู้ช่วยเหลือปกติไปแล้ว คือผู้ช่วยผู้ปกติก็ทุกคนก็รู้แล้วว่าเป็นกรกฎเนาะมันคือเราพอคิดได้อะแต่ในเรื่องเนี้ยผมมาชี้แนะอีกทางหนึ่งในสิ่งที่พวกคุณอาจจะไม่รู้ตัวยังคิดไม่ได้หรือเป็นสิ่งที่คุณควรจะรู้เอาไว้เพื่อเป็นการช่วยเหลือตัวเองภายในถ้าเราช่วยใครหมายถึงว่าคนอื่นไม่มาช่วยเราเราต้องช่วยเหลือตัวเองเราจะช่วยยังไงล่ะก็คือสิ่งนี้แหละที่ผมกำลังถ่ายทอดไปให้ความรู้กับทุกคนไปนั่นเองเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ